เป็นนิจ พระอาทิตย์ต้องลา ทุกชีวิตที่เกิดมาถึงเวลาก็จากไป กราบนมัสการ พระครู สิริธรรมเมธีเจ้าคณะอำเภอสตึก พระครูวิจิตรอิสรธรรม เจ้าคณะตำบลสนามชัยเขตหนึ่ง พระภิกษุสามเณร ทุกรูป เรียนนาย บุญเรืองจำปาบุรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัย ตลอดทั้งผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายเอกราชบุญอาจ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเมืองแก่ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์วันนี้ได้รับมอบหมายจากทางเจ้าภาพ ให้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรในพิธีการฌาปนกิจศพ คุณพ่อบุญลอมโพทองในวันนี้ ก่อนอื่นนั้นกระผมต้องขอกล่าวขอบพระคุณ แทน เจ้าภาพทุกคนที่ผู้มีเกียรติทุกท่านได้มาร่วมให้เกียรติในการ ส่งสการคุณพ่อ บุญลอมโพทองในวันนี้ นับว่าเป็นการแสดงออกถึงความรักความเคารพนับถือ ที่มีต่อผู้วายชนและครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง ขอคุณงามความดีและบุญกุศลที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ จงเป็นพลวปัจจัย หนุนส่งให้ผู้มีเกียรติทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งไว้ณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้พิธีการในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่นไม่ติดขัดลัดขั้นตอน กระผมขอเรียนขั้นตอนคร่าวๆดังต่อไปนี้ ลำดับที่หนึ่งนั้นจะเป็นการ มอบทุน และถวายปัจจัยให้กับองค์กรต่างๆจำนวนทั้งสิ้น 6 ทุนด้วยกัน ประกอบไปด้วยวัดบันยังโลน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบันยังโลน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเมืองแก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลชุมแสง โรงเรียนเมืองแก่พิทยาคม กู้ชีพอบตเมืองแก่ และโรงเรียนบ้านเมืองแก่ ลำดับที่สองนั้นจะเป็นการทอดผ้า ไตรบังสุกุลเปิดจำนวน1ไตร เจ้าภาพได้รับเกียรติจากท่าน บุญเรืองจำปาบุรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัย ขออภัย จะเป็นการทอดไตรเปิดนั้นจะเป็นภรรยา ของผู้วายชนคือนางทองปานโพนทองนะครับ ซึ่งเป็นผู้ เป็นภรรยาผู้วายชนเป็นผู้ทอดผ้าไตรบังสุกุลเปิด ลำดับที่3นั้นจะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลภายในศาลา จำนวนทั้งสิ้น7ชุดด้วยกันชุดละ14ผืน ต่อไป8ชุดนะครับ ลำดับที่4นั้นจะเป็นการอ่านประวัติ นะครับเพื่อไว้อาลัย นะครับแด่ผู้วายชน ลำดับที่6นั้นเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลปิดวันนี้ได้รับเกียรติจากท่าน นายกบุญเรืองจำปาบุรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัย แล้วก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากประธานฝ่ายสงฆ์ นะครับก็คือ เจ้าคณะอำเภอของเรานะครับพระครูสิริธรรมเมธีเจ้าคณะอำเภอสตึก ครับในลำดับนี้นะครับก็จะขอเข้าสู่ในลำดับที่1เลยนะครับ เรียนเชิญเจ้าภาพนะครับ เรียนเชิญเจ้าภาพนั้น บริเวณหน้าเมรุเพื่อที่จะได้ มอบทั้งเป็นผู้มอบทั้งเป็นผู้รับในคราวเดียวกัน ทางเจ้าภาพได้มีจิตอันเป็นกุศลได้เล็งเห็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในเบื้องหน้าซึ่งจะเป็นการสนับสนุนและพัฒนากิจกรรมต่างๆให้บรรลุวัตถุประสงค์ต่อไป และหากแต่บุญกุศลที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็ขออุทิศแด่คุณพ่อความดีมีครรลองญาติพี่น้องร่วมโมทนาสาธุการลำดับต่อไปเป็นการมอบทุนให้กับองค์กรต่างๆดังนี้ลำดับที่1เรียนเชิญตัวแทน วัดบ้านยางโลนเป็นผู้รับมอบแทนทางวัดเรียนเชิญครับ เรียนเชิญวัดบ้านยางโลน
มองกล้องมองกล้อง1 2 3
เรียนเชิญตัวแทน
1 2 3โอเคครับ
บ้านชุมแสง
ขยับมาตรงกลางครับ ขยับมาตรงนี้หน่อยครับขยับมาตรงกลางหน่อยนึง
เตรียมตัวไว้เลยนะครับ
1 2 3โอเคครับ
เรียนเชิญตัวแทนโรงเรียนเมืองแก่พิทยาคม
1 2 3
อบต.เมืองแก่ รับมอบทุน และพัดลม
กล้องครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับ
กู้ชีพ อบต.เมืองแก่ และสุดท้ายเรียนเชิญ
หนึ่งสองสาม
ตัวแทนจากโรงเรียน บ้านเมืองแก่
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเคครับ
ลำดับต่อไปจะเป็น อาการเรียนเชิญครับ บ้านยางโลนหมู่ที่2มอบเงินฌาปนกิจ 20,046 หน่วยพันศักดิ์ศรีบุญ 19,400 บาทครับ ลำดับต่อไปสุภาพตำบลบ้านเมืองแก่ก็เตรียมตัว ฌาปนกิจกองทุนหมู่บ้านยางโลนหมู่ที่2
หมดยัง
ลำดับต่อไป ฌาปนกิจอสม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเมืองแก่มอบโดยนายเสถียรนาม ฌาปนกิจอสโรงพยาบาลส่งบ้านเมืองเงิน 45,000 บาท ให้กับครอบครัวผู้วายชนนะครับและลำดับที่5
หนึ่งสอง สามอีกภาพครับ อย่ามาขนาดหน่อยหนึ่งก็ได้อ่ะ เดี๋ยว หนึ่งสองสามโอเคครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปจิตวานิโรชันติเตสังโวปตโมสุโข
สาธุรับตลปัดครับและขอทางให้พระสงฆ์ด้วยลูก
ทั้งหลายขอโมทนาทั่วหน้ากัน
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ
ต่อไป